อุทิศคือ อุทิศบุญไปหาผู้วายชนม์ผู้ล่วงลับดับขันธ์ไป การทำบุญอุทิศนี่บ่แม่นว่าหมู่เฮาสิมาคิดค้นกันเองมีที่ไปที่มา สาเหตุใดจึงได้ทำบุญอุทิศ ผู้ใดเฮ็ดบุญอุทิศก่อนหมู่ฮู้จักบ่ยาย ตั้งแต่พ่อแต่แม่ผู้ละพาเฮ็ดมาเนาะแม่เนาะ เออ เออต่อๆกันมาแต่สังปูสังญาพุ่นบัด แต่ผู้เฮ็ดบุญอุทิศก่อนหมู่นั้นได้แก่พระเจ้าพิมพิสารคุณโยม พระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้พาเฮ็ดก่อนหมู่ ในสมัยพุทธกาลโน้น พระเจ้าพิมพิสาร เพิ่นได้สร้างวัดขึ้นมาวัดหนึ่งชื่อว่าวัดเวฬุวัน ถวายเป็นที่ประทับพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภาษาบกทั้งหลายแต่ว่าการถวายวัดในคราวครั้งนั้น พระองค์นั้นบ่ได้หยาดน้ำหมายท่านหาไผ ตกกลางคืนมายินเสียงมาห้องโหโคสังการอบพระราชวังของเพิ่นบางเสียงเหมือนได้รับทุกขเวทนา บางเสียงเหมือนอาฆาตมาดไหลแก่พระเจ้าพิมพิสาร
เตงเรานั่ง
เพิ่นเกิดความสงสัยแม่นผู้ใด
เตงเรานั่งเหยียดขามาทางนี้มันน่าเกลียด
ผู้ลายไอ้ขโมยกบฏคดเหี่ยวมาเกียงแย่งสิ่งมันลั่งที่มาห้องโหโคสังการอบพระราชวังของเพิ่น
บอกเราเนี่ย
ให้เสนาขามาดไปเบิ่งก็บ่เห็นอีหยังง่าย บ่เห็นตนโตผู้ใดบ่เห็นหูเห็นเงาผู้ใด
คานไปบอก คานไปบอกสวยๆ
ยิ่งเติมความสงสัยแก่พระองค์อย่างยิ่ง พระเจ้าพิมพิสารเลยไปทูลถามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์หนึ่งบัดองค์อยู่ต่อหน้า
ว่าความเป็นไปเป็นมาสู่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังแล้ว องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกพระเจ้าพิมพิสารว่าดูก่อนท่านมหาบพิตรผู้เจริญ เสียงที่พระองค์ได้ยินนั้นบ่เป็นเสียงผู้อื่นผู้ไกลบ่เป็นเสียงผู้ใดดอก เสียงที่พระองค์ได้ยินคือเสียงพระประยุรญาติของพระเจ้าพิมพิสารนั่นละ ว่าง่ายๆก็คือพี่น้องของพระเจ้าพิมพิสารนั่นเอง เออเขาตายไปตาโดดแล้ว เออบ่ได้บุญได้กุศลจากเทียเขาตายไปเป็นเปรตไม่ใหญ่ เปรตพระเจ้าพิมพิสารใหญ่เคยได้ยินอยู่เนาะซื่อนี่เนาะ เขาตายไปเป็นเปรต เครียดให้พระเจ้าพิมพิสารน้อยเนื้อตั้งใจว่าพระองค์เฮ็ดบุญใหญ่บุญโตสร้างวัดแต่ว่าคือบ่อุทิศทานหาพี่หาน้องแด่ สั่งมาไล่ลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าซักไปละพ่อเสื้อหันไปย่องผู้อื่นดีแต่ว่าสั่นว่า เป็นอย่างญาติพระเจ้าพิมพิสารจึงตายไปเป็นเปรต สาเหตุที่ตายไปเป็นเปรตนั่นก็คือกินอาหารกว้างสงไม่ใหญ่ ซ้ำนี่ก็เป็นเปรตได้ย่าย ผู้บางคนพระผู้ขาไปจังหันสู้เศร้าอยู่ซิมวันเป็นอย่างบ่บัดเดียว <laughs> ซิมได้อยู่ย่าย เออซิมบ่เป็นอย่างดอกอีแม่ เออแม่นกินอาหารกว้างสงนี่หมายถึงว่าไดหมายความว่าจังได คือจังเฮาได้มนต์พระมาสันเพศนี่ล่ะย่าย แต่แม่นเฮาจัดสำหรับกับข้าวในอยู่ในกินใส่ผ้าแล้วเตรียมสิยกมาถวายเพิ่นเห็นได้อยู่ในกินเป็นตาแสบไปหยิบไปกินก่อน ก็เลยตายไปเป็นเปรต ระวังในผู้ใดเป็นพระเขา